Skibidi dum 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 yes yes Skibidi dum dum deep deep อาฮ่าวันนี้ Skibidi Winrocker Toilet นะครับผมเลโก้ Toilet แอนนางวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเกรียนคนในแบบจุดพักใจโดยการผมจะล่องหนนะครับผมแล้วก็จะไปหลอกด่าเขานะครับผมแบบว่าสมมติว่าคุณอยู่กับเพื่อนของคุณจู่ๆมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า Skibidi dum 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 yes yes Skibidi dum dum deep deep คุณจะตอบเขาว่าไงคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะโอเคนะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วใครที่เพิ่งมาลงเข้ามาดูช่อง WinRocker ครั้งแรกนะครับผมช่องผมมีการแจก Robux ฟรีด้วยคลิปใหม่นะครับผมทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้ไม่แรกรับเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารกับพฤหัสนะครับผมเวลา1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งเอาไว้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ชื่อของใครนะครับผมในเกม Roblox มีคำว่า WKC นำหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเล่นกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับผมคุณจะได้ Robux คูณ2จากผมนะครับผมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสุดหล่อเอาเราจะพร้อมดูกันแล้วนะครับผมคลิปนี้ 2,000 ไลค์กดให้กันด้วย Let's go มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU
อยู่ๆเขาก็อยากเป็นอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะ
Skibidi dum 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 yes yes
อะไรไม่ใช่อะไร ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ครับอะไร
อ๋อนี่ไง
ไรมึงไงกาก
แอดมินจี้แอดมินจี้ระวังตัวระวังตัว
ครับอุ้ย รอเล่นครับเจ๊
Skibidi dum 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 yes yes yes
บายเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย
อะไร
มึงจะเล่นกูซะละ
ไม่นะไม่นะ
เป็นไงกูว่าอะไรแอดมินนี้ หัวคุยเออ แอดมินหัวคุย แล้วจากค่าเสียหายมาล้านหนึ่ง นี่ไงสัตว์โดนละโอ้โหแล้วดูงูกัดดิแล้วแบบเนื้อหลุดเลยอะรับผิดชอบมา
อันนี้งูไม่มีพิษครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะงูไม่มีพิษครับพี่งูเห่าหางกระดิ่งพี่
งูว่าบางกระดิ่งไง
งูเห่าหางกระดิ่งก็มีพิษน้องฮัลโหลน้องสาวครับอันนี้
อะไรวะเนี่ย
พี่ยืนอยู่กับเรานะครับพี่ไม่ได้ไปยืนอยู่กับพวกนั้นนะครับ
เฮ้ยวะ มาได้ไงวะ
มาได้เอ้าวิ่งไงครับ
จริง
มันพูดว่าอะไรมั่งอะ
เขาบอกว่าพี่นิสัยดีมากเลยมีเมตตากรุณาโอ้โหโคตรมีอย่างเงี้ย
เออจริงมึงอะมีนิสัยดีมากเลย
โอ้แล้วในมือมันคืออะไรอ่ะ
อ่าฮ่ามึงเล่นลิ้นกับกูนะ
วางโล เลี้ยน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  ถ้ากูตายแล้วกูโพสประจานนี้แอดมินเลโก้ เชื่อดิ
จริงเหรอพี่
เอา มึงตาย
น้องสาวครับอย่าไปยุ่งกับคนข้างหลังนะครับไอ้นั่นมันบ้ากามนะครับเจ้าพี่ น้องสาวพูดจุ๊บมวยพี่ฟังอีกสักทีหนึ่งได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว
เย้ น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เรากินอะไรเป็นอาหารนะทำไมน่ารักขนาดนี้
กินอาหารแมว
อันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อชื่อลิน
ลิน
ลินลินนะไม่ใช่ลิง
อ๋อน้องลิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับพี่
Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep
ไปเลยครับ
พูดจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหมครับ ฮะน้องลิงเขาว่าอะไรนะพี่ฟังไม่ออก
เขาบอกไม่เอาดีกว่า
โอเคโอเคโอเคเจอกันไอ้ซีด Skibidi dop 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 เอ้ยน้องลิงก็ผิวซีดนี่หว่าเฮ้ยเบคอนนายเจ๋งเหรอวะ
อยากโดนแอดมินเอางูฉกว่ะ อยากโดนแอดมินเอางูฉกว่ะ
5 minutes later.
โดนแบนไหมสมน้ำได้ขวา
หอคอยมันมีผู้ชายกับผู้สาวคุยกันเรื่องรถติด
ผู้ชายผู้สาว
บูบี้ทำไม
โอ้ยทำไมยูทูบเบอร์มันมาวะ
ยูทูบเบอร์ไหนไหนคนไหน
Skibidi dop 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 yes yes
ถ่าย
คุณได้
ผมด้วย
คุณใคร
ถ่าย
ผมมีคำถาม
คุยกับอากาศไปกูวิ่งละ พี่ถามเขาหน่อยดีกว่ารับฟังหน่อยก็ได้เฮ้ยเมื่อกี้มีใครจะถามอะไรนะพี่เดินหนีมาเมื่อกี้เราว่าไงนะ
ผมอยากเข้า clan อ่ะผมไม่อยากเข้า clan KWC อ่ะ
KWC เลยน้อง
เข้าทำไมวะพี่ท้าผมบอก Blox Fruits 55มาเลย
พี่ไม่ได้เล่น Blox Fruits น้องพี่เล่นอยู่ map หนึ่งเราอยากรู้ไหม map อะไร map แบบคนหน้าตาดีเขาเล่นกันด้วย
ครับไม่อะไรครับ
ครับผมครับผมครับผม
map WKC OUTFIT DESIGN ครับน้องชาย
Treat me like white tees. Don't get me dirty.
น้องสาวครับอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อส้มค่ะ
น้องส้มน้องส้มพูดว่าจุ๊บมวยพี่ฟังหน่อยได้หรือไม่
หนูว่าเสียงมันไม่โอเคนะคะพี่อยากฟังเหรอ
พี่อยากฟังน้องส้มจัดมา เย้ โอเคน้องส้มพี่จะปล่อยตัวหนูเพราะว่าพี่กำลังจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปเกรียนคนแล้วพี่จะเปิดหน้าตาอันหล่อเหลาให้หนูดูว่านี่คือหน้าจริงของพี่เป็นไงหล่อปะ Skibidi dop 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 yes yes
พี่เป็นคนดังเหรอ
พี่ไม่ดังนะถามไหมเนี่ยถามไหมเนี่ยพี่ช่องอะไรพี่ไปก่อนเจอกันส้มจุ๊บ
เดี๋ยว
อะไรวะอินน้องเขาบอกเดี๋ยวอะไรนะ
เฮ้ยมันพิมพ์ชื่อช่องพี่เลย
บอกเขาติดตาม
ตามยัง
นึงหาอยู่
อุ้ยหาอยู่ด้วย
พิมพ์ WKC
เฮ้ยอ๋อแล้ว
อ๋อจำได้แล้วเคยเห็น map อยู่
เฮ้ยเคยเห็นแบบ
เชียร์คนดังจัดเลยอ่ะ
อุ้ยคนดังจัดเลยอุ้ยอุ้ยเอ้าใจเย็น
เขาคุยกับหนู
เฮ้ยเขาคุยกับหนูโอ้โห
นี่เขาประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตหนูไม่เคยมีคนดังขนาดนี้มาคุยผู้ติดตามเป็นแสน
อุ้ยผู้ติดตามเป็นแสน
<laughs>
เป็นแสนเลยเหรอเป็นแสนอ่ะ
บอกเขากรี๊ดกรี๊ดให้ฟังหน่อย
กรี๊ดให้ฟังหน่อยได้ไหมขอแบบกรี๊ดดังๆเลยอ่ะกรี๊ดดังที่สุดเท่าที่ทำได้เลย
นี่คือกินแล้ว
บอกน้องเขาว่าพี่ไอ้ฝากบอกมาว่าขอบคุณนะ
แกฝากบอกว่าขอบคุณนะแล้วก็เราจะได้ออกคลิปด้วยนะ
ขอบคุณค่ะที่สนใจหนู
แล้วใครนะครับผมที่อยากเข้า Discord Winrocker นะครับผมลิงก์ Discord ของผมอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลยใครยังไม่เคยเข้าอย่าลืมเข้ากันด้วยนะเป็นไงแอบ tie-in อยากให้เข้า Discord อะจุ๊บมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะก็เฟี้ยวดีนะถ้าแต่งตัวใน WKC เอ้ย
ความจริงมีหนึ่งเดียว
แสบด่าหนูระวังแสบด่าเอากันเยอะ
แสบด่าเลยครับพี่ชาย
อุ้ยละอุ่นอุ้ยละ
คล้องไปหัวม่วง
ก็ด่าหมูอ่ะคล้องไว้หัวม่วงหันตื่นมาดิคล้องใจเนี่ยหันตื่นมาดิ
แน่จริงก็เตะกูดิ
อุ้ยแน่จริงก็เตะกูดิดูเขาท้าดูเขาท้าแน่จริงก็เตะเขาดิไปเตะหน่อยดิ
มันจะเตะยังไง
ไม่รู้ดิเตะไงวะไม่ได้เล่นนานไม่ค่อยไม่รู้
ทำอะไรกันวะ
สกิดดบดบดบ yes yes ปรีปรีมึงคิดว่ามึงใส่วอลแล้วพ่อมึงเท่ขึ้นเหรอวะ
พี่ winrocker พี่จำผมได้ป่ะ
ไม่สวัสดีฮอฟฟูคือเท่มากเลยฮอฟฟูพูดได้ไหมฮอฟฟูพูดไม่ได้ฮอฟฟูอะไรวะน้องสาวพูดได้ไหมครับน้องสาวที่ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะไม่มีเหตุผลด้วยเหรอเฮ้ยน้องหัวขาวน้องผู้หญิงเขาไม่ยอมพูดกับพี่อ่ะอินมึงแต่งตัวอะไรมึงเนี่ย
เอ้ยมึงรู้จักจอห์นดูเหรอจอห์นดูแฮกเกอร์ยุคก่อน
มีเวลิเทพคัชชามันตั้งชื่อโคตรมึนน้องสาวครับน้องสาวพูดว่าจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว
ไม่ใช่มึงน้องสาวครับพูดจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหมครับเย้โอ้โหกูเพิ่งเข้ามามึงพิมพ์ว่าเอ้ยพี่ไอ้ละ
คือมันจะมีครั้งหนึ่งที่ว่าหนูเกือบโดนได้เข้าห้องปกครอง
เฮ้ยปลาแซลมอนว่ายบนน้ำน้องสาวพูดจุ๊บมวยฟังหน่อยได้ไหม
ได้
จัดมา
จุ๊บมั่ว
เย้ขอบคุณครับพี่ไปแล้วขอบคุณครับ
ผมโดน
ผมไม่แคร์เรื่องคนดังครับผมเล่นเปียโนต่อดีกว่า
พี่ไอเขาหมั่นไส้คนเล่นเปียโนระวังด้วย
ไอ้นี่มันรู้
เนี่ยไอดอนแคร์
เฮ้ย
เตือนแล้วไม่ฟัง
ผมเข็ดแล้วครับผมไม่เอาอีกแล้วเฮ้ยตัวจริง
ต้องรูปคมแล้ว
ระวังงูกัดตูดนะครับ
นั่งเนี่ย
อู้เสียงดัง
น้องสาวเล่นเพราะมากเลยครับเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับจุ๊บ
เฮ้ยไม่เขาต้องหอน
เฮ้ยพี่ไม่ขออะไรมากเลยน้องสาวน้องสาวชื่อเล่นชื่ออะไร
มอคค่าครับ
มอคค่าหยุดเล่นก่อนนะมอคค่าครับมอคค่ามีหวานใจเลโก้หรือยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับว่าไม่มีนี่ถือเป็นคำตอบที่ดีนะครับน้องมอคค่าแล้วเฮ้ยไอหนุ่มข้างบนมึงเงียบดิน้องมอคค่าครับพูดว่าจุ๊บม้วยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จุ๊บม้วย
yes yes
จีบสาวจนโดนแบนเลยนะ
นั่นแหละ
พูดอะไรอยู่อ่ะได้ยินนะน้องสาวครับพูดว่าจุ๊บม้วยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่พูดครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้า มาออกแนวนักเลงเฉยเลยอะไรวะเนี่ยน้องชายก็ได้พูดแทนหน่อยได้ไหมจุ๊บมั่ว
ผมไม่กล้าผมมีแฟนแล้วครับพี่
ฮะมีแฟนอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจุ๊บมั่ว
ผมไม่อยากนอกใจเขาครับ
ไอ้การจุ๊บมั่วไม่ได้แปลว่านอกใจน้อง
ไม่คือพี่จะมาจีบผมใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
ผมรู้พี่ผมรู้ผมมีแฟนแล้วพี่พี่ก็ต่อคิวแล้วกันนะพี่
พี่ไม่ได้จะเอาแฟนเราพี่เอาเราเนี่ย
Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love, love on me.
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบคลิปนี้กันไหมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you บ๊ายบายนะ จุ๊บสกีดับดับดับ yes yes.